ส้มตำกุ้งสดเจ้าวันนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆ สดๆ เด้งๆ นะเจ้า ตำใส่น้ำปลาร้านัวๆ เจ้า นี่ ดูสีสัน ดูสีสัน ส้มตำกุ้งสดนะคะ กินกับถั่วฝักยาวเจ้า มีผักบุ้งจีนโตย แล้วก็มีผักกาดโตยนะเจ้า มีขนมจีนโตยนะเจ้า วันนี้กินกับขนมจีน ดูน้ำปลาร้านัวๆ นะเจ้า มามาเจ้า กินลำๆ ด้วยกันนะเจ้า สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้เบียร์ก็ได้ของกินลำๆ มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมเจ้า วันนี้ได้เป็นส้มตำกุ้งสดนะเจ้า หรือว่าตำกุ้งสดก็ฮ้องได้นะเจ้า เดี๋ยวหาอาวุธกำนึ่ง <laughs> นี่ ตำใส่น้ำปลาร้านัวๆ นะเจ้า ตำเองกินเองเจ้า นี่ ดู ดู กุ้งตัวใหญ่ๆ เจ้า ใหญ่แต๊ๆ ก็บ่ใจ้เนาะ พอลำเนี่ยเจ้านี่ แล้วก็วันนี้เราจะมากินกับถั่วฝักยาวนะเจ้า แล้วก็มีผักกาดนะเจ้า แล้วก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะเจ้า อ๋อ แล้วยังมีอีกนะเจ้า วันนี้ก็จะมีขนมจีนนะเจ้า หรือว่าขนมเส้นเนาะ เดี๋ยวแกะก่อนนะเจ้า ก่อนจะไปกินด้วยกัน เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ตวยนะเจ้า ค่อยๆ พัฒนาไปเนาะ <laughs> มาเจ้า ตังเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะเจ้า แล้วก็เพื่อนๆ ทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า ฝั่งลาวนะเจ้า แล้วก็เพื่อนๆ ไทยใหญ่ แล้วก็เพื่อนๆ ทางประเทศนอกนะเจ้า กินส้มตำกุ้งสดด้วยกัน เดี๋ยวแกะออกก่อน ขนมจีนเส้นเล็กๆ เจ้า นี่ มา โอ้ จะหมดก่อ เดี๋ยวเบียร์แบ่งกันนะเจ้า ว่ามันจะหมดก่อ เอาพอประมาณก็ปอเนาะ เอาวางนี่เลย โอ้ ติดมือ ก็ต้องขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า ถ้ามีเสียงแทรกหรือว่าเสียงรบกวนนะเจ้า นี่ มากำแรกของเฮา กุ้งสด ตั๋วละกำเหมาะๆ ขออนุญาตใจ๊มือนะเจ้า ช่วงนี้ได้แต่ของกิ๋นแบบตำๆ ยำๆ กิ๋นบ่สุภาพจาใดก็ต้องขอสุมาอภัยนะเจ้า โห ผักกาดสดมาก ถ้าสดกว่านี้ก็ต้องไปกิ๋นอยู่ในสวนนั้นปู๊นน่ะเนาะ ฟังเสียง นี่ จดทีละสองตั๋ว เต็มปากเต็มคำ เผ็ด <laughs> ขนมจีนแป้งสดนี่อร่อยนะเจ้า นิ่มๆ ซื้อกุ้งมาครึ่งโล ตำเป็นแบบ กุ้งลวกคือปีวันไปถาดหนึ่ง แล้วก็เบียร์ก็ตำแบบกุ้งสดถาดหนึ่ง ผักบุ้งจีนกับเปิ้งอยู่นะเจ้า กินกับส้มตำ แซ่บมาก มาค่ะ ปี้น้องไตตังเซ็งค่ะ ใหม่สูงค่ะ มาได้กินส้มตำกุ้งสดจ้ำกันค่ะ เนี่ย กุ้งสดหรือว่ากุ้งดิบ อันนี้ก็ถ้าใผใค่ส้มตำกุ้งสดกินนี่ก็ กุ้งแนะนำ ผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นลำๆมันออกเนาะ แล้วก็มาล้างโซดาค่ะ ล้างโซดาให้สองน้ำก็นอกน้ำแข็งเย็นๆค่ะ มันติกรอบ แล้วก็มันเหม็นคาวอยู่ค่ะ เผ็ดแต๊ๆ ใส่ตั้งพริกแห้ง ใส่ตั้งพริกดิบ นับได้ค่ะว่าใส่หลายเม็ด บ่ค่อยมีเป็น 10 ปลายเปิ้นเนาะโย ผมตั้นได้นับดีๆ กินกับอันนี้อร่อย กินกับผักบุ้งจีน หวานๆ กรอบๆ กินจนป้อมอุ้มจาเลยเนาะ มันเผ็ด ถ้ามันย่างแล้วมันจะเผ็ดมาก <coughs> กุ้งข้างทำสามตัว เบียร์ยอมรับเลยว่า เบียร์กินอาหารทะเลบ่เก่ง เมินๆ ไหนก็ลงทะเลเหกำนึ่ง ดูน้ำ โอ้โห เผ็ดมาก မင်္ဂလာပါ သူငယ်ချင်းအားလုံး။ ဒီနေ့ သင်္ဘောသီးထောင်းနဲ့ ပုစွန်အစိမ်း ဘယ်လိုမျိုးခေါ်ရလဲမသိဘူးနော်။ သင်္ဘောသီးပုစွန်ထောင်း အစိမ်းထောင်းน่ะเนาะ ปลาร้าแท้เด้ ကောင်းမကောင်းလား။ ကုန်တော့ကုန်တော့မယ်။ เข้าเส้นနဲ့စားတယ်။ เข้าเส้นน่ะ ဘယ်လိုမျိုးခေါ် မုန့်တီလား မုန့်ဖတ်လား။ နည်းနည်းပါးပါးတော့မေ့သွားတယ်ရှင်။ จูบขึ้นแฮงบ่ได้ เดี๋ยวมันจะเข้าตา จุ่มเข้าไป โอ้ วันนี้กิ๋นแซ่บกิ๋นลำแต๊ๆ อร่อยสุดยอด อีกตั๋วนึ่ง <coughs> เผ็ด สมานะเจ้า มา ขอซดปิดท้ายนะเจ้า <laughs> โอ้ย หมด <laughs> เจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า เบียร์ก็ขอฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเบียร์ตวยนะเจ้า จ้วยกดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตวยนะเจ้า เพื่อตี้จะบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของช่องวันเบียร์พากิ๋นพาเที่ยวนะเจ้า สำหรับคลิปนี้เบียร์ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้านะเจ้า ว่าเบียร์จะเอาหยังมาฝากปี้ฝากน้อง ฝากท่านผู้ชมนะเจ้า